Up. Ora et labora. You know that? Mickey and me, ora et labora. Pray and labor.
คราวนี้มาได้ใส่
มาจากบ้านตาด
บ้านตาดเหรอ
ค่ะ พระอาจารย์สุธรรมบอกว่าให้ออกป่าได้แล้ว
อะไรไม่อะไรไหม
ก็ให้ออกป่าได้แล้วเจ้าค่ะ
ออกมาเลย
ออกมา หาธรรมชาตินะพระอาจารย์ เอาลืม
ฟังฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
เคยพาน้องผู้หญิงมาอยู่ที่นี่เขาบอกว่าสุธาที่นี่สงบสงบ
อ่า ใช่ แต่สงบเกินไปใช่ไหม <laughs> มันเห็นแต่กิเลสนะ <laughs> ฮะ
สาธุ
ใช่ไหมครูอ้อย <laughs> เจ้าค่ะ และและปานอยู่ที่ไหนปานพักอยู่ที่ไหน อยู่ปานตาดแล้วก็อุดร
อยู่อุดรครับ
อุดร
อันนี้มาจากกรุงเทพเจ้าค่ะ
กรุงเทพเหรอ แล้วเนี่ย อุดร แล้วคราวนี้เคยมาไหมเคยมาไหม
เคยมาแล้วค่ะ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครั้งหนึ่ง กี่ชั่วโมงเมื่อวานเมื่อคืน สอง สาม สอง นอนสิบชั่วโมงแล้ว <laughs> แล้วจะมาภาวนาวันไหน วันนี้เหรอ
อันนี้ ตอนนี้จะกลับไปกรุงเทพก่อนถ้ามีโอกาสต่อไปก็จะมามาขออยู่กับหลวงปู่
ถ้ามีก็มันไม่มีฮะ มันถ้า
ไม่มีท่าค่ะพระอาจารย์แต่มามาบ้านตากตั้งแต่วันที่สิบแล้วค่ะ
วันที่ยี่สิบอ่ะวันที่สิบ
ค่ะเพราะวันที่สิบสองวัน
อ่าใช่ใช่
วัน อ่า
แม่
เรามาแล้ววันที่สิบห้าหลวงปู่ไปของแม่จันดีเจ้าค่ะ
ไม่ชันดีวันที่ไหน
บ้านตากเหมือนกัน
วันที่ยี่สิบ วันที่วันไหนไม่
วันวันแม่วันจันดีวันบรรลุธรรมไงคะที่วันละ
ใช่ใช่วันวันไหน
วันที่สิบห้าเจ้า
สิบห้าอ๋อ
หลวงปู่สุธรรมก็เลยเทศบอกว่าเนี่ยคุณอยู่ในศาลาเนี่ย
อืม
มีหลักใจกันแล้วนะให้พยายามเร่งของปฏิบัติ
อ่าแล้วทำไมไม่เล่น
ก็หลวงปู่บ
พูดง่ายนะทำยาก
ใช่ค่ะเจ้าค่ะ
งั้นแล้วสองคนไม่อยากภาวนาเหรอ
ไม่อยากภาวนาเหรอ
อ๋อ
ถาม
ก็ อยู่อยู่บ้านนั่งภาวนาอยู่อะ
ที่บ้านก็นั่งภาวนาสิบห้านาทีอ๋ออยู่ข้าวนะนะก็ต้องกินข้าวก่อนฮะอยู่นอนก็นอนก่อนฮะนี่ โอ้ปวดเนี่ยปวดโน้นฮะมันพักผ่อน ไหนสองคนมาได้ทุกเมื่อนะฮะมาภาวนาฮะมันเกษียณแล้วนะ นะ นะ นะเหลือเหลือแต่รอความตาย Like it with, with lots of uh, cream. Isn't it Häagen-Dazs? What is this?
Caramel biscuit and cream
Oh, biscuit.
speculoos.
Oh, green tea. ไหนชาติหน้าจะเกิดที่ไหน
อะไรนะเจ้าคะ
ชาติหน้าจะเกิดที่ไหน
ท่านน่าไม่อยากเกิดแล้วค่ะ
อ่ะก็ต้องเป็นแม่ออกแล้วออกเป็นปวดเป็นชีเลย เมื่อไม่อยากเกิด
อยาก อยากเป็นแบบแม่จันนี้มากค่ะขาวดำ
แต่แม่ฉันที่อยู่ที่วัดตลอด
ใช่เจ้าค่ะ
สี่สิบกว่าปี
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วอยู่ที่วัดกี่กี่วัน สามวัน
ถึงวันนี้เองเจ้าค่ะ วันนี้เอง ไม่เห็นพระอาจารย์ไปไงก็เลย
ไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปอย่างเงี้ยก็เออ พระเก่าๆของบ้านป่าเหลือน้อยลงอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์อ่ะ
อ่า
ไม่ไปกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไปแล้ว
หลวงปู่บุญมีก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ย
เออ
พระอาจารย์
ก็เปลี่ยนไปเนี่ย
ก็ไม่ได้ไป
มันข้อวัดปฏิบัติก็เปลี่ยนไป
อ๋อ
และพระที่ที่เคยอยู่กับหลวงตาก็ไม่ชอบ
แล้วก็พระอาจารย์สุชาติก็บอกโยมวันนี้ฟัง YouTube ท่านก็บอกว่าให้ออกปฏิบัติกันได้แล้ว
อ่า
เพราะว่าระดับสองแล้วไม่งั้นก็ถ้าไม่ปฏิบัติก็จะเป็นอาหารของเต่า
เป็นเป็นอะไร
เป็นอาหารของเต่าของปลาไปอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เนี่ยมันร่างกายก็เป็นอาหารของเต่าแล้ว <laughs> นะแต่จิตใจก็ไปชาติหนาสบายสบายฮะฮะ
ใช่เจ้าค่ะ
เมื่อรถยนต์ก็เสียก็ซื้อรถใหม่ใช่ไหมฮะ ฮะ และคนขับก็ไม่ไม่เสียนะฮะ แต่เขาย้อนก็ก็มันก็ เรียกก็เป็นขยะนะฮะก็มันร่างกายของเราฮะของเราก็ไม่ใช่ร่างกายร่างกายไม่ใช่เราฮะ
ใช่เจ้าค่ะ ใช่
ฮะเหมือนกับเวทนาเวทนาไม่ใช่เราฮะ
ใช่
ฮะ ความคิดก็ไม่ใช่เรา
ใช่เจ้าค่ะสาธุ
แต่ของเราตามความคิดตลอดเวลา
ใช่เจ้าค่ะสาธุ
ฮะแต่ไม่ใช่เรานะฮะ ความจำก็ไม่ใช่เรานะฮะ
ใช่เจ้าค่ะสาธุ
เนี่ย เนี่ย หลวงพ่อก็ถามนะไม่อยากเกิดไม่อยากเกิดแต่ไม่ได้ทำอะไรฮะ ฮะเหมือนคนนะอยากได้ร่ำรวยนะแต่ไม่ทำงาน ฮะ อยากได้ร่ำรวยแล้วฮะฮะ แต่ไม่ทำงานฮะเป็นไปได้ยังไงฮะ ฮะ ของเราฮะพระปวดเพื่ออะไรนะเมื่อยอมทำได้นะฮะก็หลวงพ่อไม่ต้องปวดเป็นพระนะ เข้าใจไหม
ใช่เจ้าค่ะ เพราะว่าจิตเราอยู่บ้านตาดไงเจ้าค่ะมันก็คือไม่อยากทำงานแล้ว
อืม มันก็อยู่ปันตาดก็เป็นแม่ออกก็เป็นเป็นเป็นเมชีเลย
มันคนเยอะมันไม่ค่อยได้ปฏิบัติเจ้าค่ะ
มันก็ที่นี่ก็ไม่ได้ปฏิบัตินะฮะ
พระอาจารย์สุชาติบอกให้ไปหาที่ที่ไม่มีก่อสร้างให้เงียบๆอะไรเงี้ยเจ้าค่ะ
ที่นี่ไม่มีก่อสร้าง
ใช่เจ้าค่ะ
วันนี้ก็ไม่สนใจถามชาวบ้านนะ
พระอาจารย์มาร์ตินเน้นสร้างพระใช่ไหมเจ้าค่ะ
ฮะ
พระอาจารย์เน้นสร้างพระปฏิภาแบบองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตา
เรื่องนี้ก็ไม่ทราบ คนไหนที่มาอยู่นะมันเชิญเชิญที่นี่ก็ก็เป็น เป็นที่พิเศษนะ
สาธุ
หลังจากมรณภาพหลวงตาก็ก็ ก็ไปดูนะไปดูสกลนครไปดูเลยไปไปดูจังหวัดจังหวัดอ่า หนองคายจังจังหวัดอ่า
เอ็นหัวหน่อย
สุดท้ายก็ก็เชิญที่นี่ นี่เป็นวัดล้าง นะ
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อไม่อยากก่อสร้าง ยิบวัดอันเดียวนะ นะ
อ๋อ
แต่ต้องต้องแก้นี่ต้องแก้นอนนะ นิดเดียว แต่เดี๋ยวนี้เกือบเรียบร้อยแล้ว ทางคำแพงทางกุฏิสำหรับผู้หญิงนะนะเนี่ยมาได้ทุกเมื่อฮะ
สาธ
ฮะ
ุ
แต่ครูไอไม่ใช่หาวันนั้นเดียว นี่ เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าแล้วยังไม่เสร็จงาน ทำงานถึงวันตายนะฮะและชาติหน้าจะจะเกิดใหม่และทำงานต่อไปถึงวันตายนะนะแล้วไม่มีความหยุดเลยฮะ พักผ่อนบ้างฮะนี่ สองคนเกษียณแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้งานภาวนาฮะ ฮะเนี่ย เข้าใจอยู่ ไม่ใช่ง่ายแต่ไม่ใช่ยากเหมือนกันนะฮะ
ก็โยมก็พิจารณากายตัวเองไม่ได้เอาออกไปที่อื่น แต่จิตมันจะออกไปเร็วมากเลยมันเอาไม่อยู่
เมื่อเมื่อพิจารณากายก็ต้องมีสมาธิก่อน
ใช่เจ้าค่ะ
เมื่อไม่มีสมาธิก็พิจารณาก็มันเป็นความคิด
มันก็เป็น
ทั่วไป
มันก็แป๊บเดียวเองเจ้าค่ะแล้วก็ไปเที่ยว
อืมแล้วก็มันไม่มีประโยชน์
อืมเจ้าค่ะ
เมื่อไม่มีสติเมื่อไม่เห็นชัดนะ
ใช่
เมื่อ เมื่อพิจารณาร่างกายก็ต้องดูนะเวลาดูผิวหนังเวลาพิจารณาผิวหนังต้องต้องหลับตาและดูผิวหนังฮะฮะหลังนึงก็ถอดออกถอดออกนะมันจะอะไรนะเป็นเป็นยังไงฮะฮะ เนี่ยเมื่อไม่มีสติก็ก็ดูไม่ได้นะมันไม่มีภาพนะไม่มีภาพเรื่องนิมิตนะภายในนะเรื่องนะเรื่องเนี่ย เมื่อมาหลับตานะถอดผิวหนังออกแล้วมันจะเห็นหมดนะและถอดเนื้อออกนะมันจะเห็นอีกนะฮะ มันเมื่อ เมื่อไม่มีสติก็เมื่อไม่มีสมาธิก็มันทำไม่ได้ และไม่มีประโยชน์ด้วยนะ จำจำได้ไหมหลวงตาพูดอะไรหลวงปู่มันมันว่าว่าหลวงตานะฮะฮะเดี๋ยวจะออกเป็นความคิดอันเดียวฮะ ความคิดก็เป็นสันหมดนะ ฮะมันไม่ใช่จริงนะ <coughs> จำได้ไหมฮะ โอ้พิจารณาร่างกายตลอดเวลานะมันคิดไม่หยุดนะฮะหลวง หลวงปู่มันนะว่าเข้านะฮะ
ขอบคุณค่ะสาธุ
เข้าใจไหม อ๋อเนี่ยมันหยุดความคิดก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่ง่ายเลยพระอาจารย์
อันนั้นต้องพยายามนะฮะ
เจ้าค่ะ
เหมือนเด็กที่ฝึกเดิน ขึ้นกับลมขึ้นกับลมขึ้นกับลมแต่ไม่ถอยฮะ
อ๋อ สาธุค่ะ
และเดี๋ยวนี้ก็ฮะ Luangta Maha Boowa พูดว่าฮะสู้ไม่ถอยนะเดี๋ยวนี้ ถอยไม่สู้
ขอบคุณค่ะ
รีบมานะ รีบมาภาวนาก็เป็นแม่ออกเลยนะไม่ต้องกลับมากรุงเทพนะฮะ มีอะไรที่ทิศในกรุงเทพนะนี่ปัญหาที่ที่เกิดอีกนะ บ้านที่ติดนะลูกกับติดติดนะฮะเนี่ย
ใช่ ติดบ้านด้วย
ของเราก็
ต้องขาย
มันปล่อยวาง ฮะ
ต้องขายใช่ไหมพระอาจารย์
ฮะเนี่ยเอาปล่อยปล่อยปล่อยฮะ
พระอาจารย์สุชาติบอกขายค่ะ
เมื่อเมื่อหลวงพ่อเมื่อหลวงพ่อก็สมัยก่อนก็มาจากมาจากเยี่ยมมันนะมันนะฮะ ทิ้งเลยฮะ บอกญาติโยมฮะเอาเอาเก็บของนะฮะอยากได้อะไรก็เอาไปฮะเอาไปรอด ฮะ แล้วแล้วนะมีกระเป๋าไปเลย ฮะ
สาธุ
เนี่ยมันก็ต้อง ต้องมีมั่นใจแบบนี้นะได้ไหมครูอ้อยนะเดี๋ยวนี้งานนะโอ้ เพื่อนเพื่อนโทรมาโอ้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮะแล้วอะไรอ๋อเนี่ยอ๋อของเขายังช่วยได้เหรอ มันเหมือนเหมือนเเหมือนเรียนนะดิฏฐิมานะนะ ฮะ เนี่ย ปล่อยมัน
สาธุ
ตัดสินใจนะตัดเลยนะฮะ เดินไปแล้วไม่ต้องตูกลับนะ เดินข้างหน้าฮะ
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องหันกลับนะ เข้าใจแล้ว
เข้าใจแต่มันตัดไม่ได้พระอาจารย์
ทำได้
สาธุ
แต่มัน มันไม่ใช่ง่าย
ไม่ใช่ง่ายค่ะ
ไม่ใช่ง่ายแต่ไม่ใช่ยากด้วยนะ
ใช่เจ้าค่ะ
อ่า มันไม่แต่ไม่แต่เดินหนึ่งเก่านะ
ใช่เจ้าค่ะ
ฮะ หนึ่งเก่าเมื่อเดินหนึ่งเก่านะเดินเก่าที่สองเก่าที่สามเก่าที่สามนะนะแล้วไม่ถอยฮะ
ใช่
เนี่ย อาจารย์หนึ่งหนึ่งเก่าก็มันยากนะนะมันไม่ใช่ยากนะเดินหนึ่งเก่าสองเก่าสามเก่าสี่เก่านะและสุดท้ายก็นะนะเห็นเห็นประตูโสดาบันนะ
สาธุ
ยังไม่เห็นเลย มัน มันยังยังอยู่คนละประเทศ
สาธุ
โอเคครับ
ยังมีความหวังพระอาจารย์
ก็ก็มามาเร็วๆนะ
สาธุ
ยะถาวาริวหาภราภริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิทังทุมหังคิปเมวะสมิจโตสเบภเรนตุสังกัปปะจันโทปนารโสยถา มานิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขิติคายโยโกภวะปิวาดานาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนชัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสาปมังกลังอาคันตุสาปเดวตาสาปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังอาคันตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังอาคันตุสาปเดวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต เอากินข้าวข้างหลังนะ ไม่รีบกลับมานะ
สาธุความหวังมีแล้วพระอาจารย์
เนี่ยเมื่อไป
โสดาบัน
ไปไปกรุงเทพนะเก็บกระเป๋าใส่กระเป๋าที่อยากได้นะและบอกลูกหลานนะเอานะ
ไม่มีลูกค่ะไม่มีหลาน มีแต่ลูกศิษย์ค่ะพระอาจารย์
แล้วไม่ ไม่ไม่มีผัวเหรอ
ไม่ได้แต่งงานไม่มีครอบครัวค่ะ
เอาก็พูดเป็นที่เลย ไม่ต้องกลับกรุงเทพเลย
มันหนูยังมีภาระคือสอนเด็กรุ่น
ภา ภาระเนี่ยก็เหมือนครูอ้อยนะมีแต่ภาระภาระนะและภาระทำให้เราเกิดใหม่
ใช่เจ้าค่ะ
เมื่อไม่อยากเกิดใหม่ต้องทิ้งภาระ
อ๋อเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ คือหนูสอนเด็กอาชีพไงคะพระอาจารย์มันไม่ใช่เขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมันยังมีและพระมันยังมีภาระ
ก็ก็มีมีมีครูนะที่ที่ไม่สนใจเรื่องการภาวนานะมันก็ให้สอนเขานะฮะ
ใช่ ค่ะสาธุ
นี่ ไม่มีคนเยอะๆนะในกรุงเทพนะก็มันครูอ้อยก็ไม่มีฮะนี่ไม่ได้ครูอ้อยที่ที่ช่วยได้นะฮะ
สาธุแม่
ฮะ ฮะไม่ได้ไม่ได้ครูที่สอนได้เหรอฮะ มีคนเยอะๆนะที่สอนได้และและช่วยได้นะครูอ้อยได้ยินแล้ว นะโอ้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
นะ อ่า